สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits อี พี ต่อ อี พี สองนะครับ เราจะต้องไปเกาะบิ๊กมัมนะครับ ไปฆ่าบอสบิ๊กมัมไปกัน โย่ทำไมอันนี้ทางนี้หว่าไม่ถ่ายเดี๋ยวได้นะผมยังเพิ่งมาโลกสามครั้งแรกเลย มัดมังกรดังเกิน ดังเกินครับ ดังเกินครับ มาดัง มาดังเกินนะครับ มาดูนะครับ อืม ว่า ไปกันครับ ใช้เรือสามร้อยนี่แหละ ถูกดี ครับ ไปกันครับ หน้ากอกิโลของ ซอกลิงบุ๊ก เฮ้ยเกาะบิ๊กมัมข้างหน้าแล้วครับ เกาะบิ๊กมัมข้างหน้าแล้วครับทุกคนชม อะไรนะเอา เกาะบิ๊กมัมข้างหน้าแล้วนะครับเราต้องไปต่อน่าจะคืนมูล คืนนี้น่าจะคืนมูลครับ ผมต้องไปถึงให้ได้นะครับก่อนที่คืนมูลจะจบครับ โลกสามสามารถทำคือโลกสามสามารถทำรู้ไหมครับผมก็ประกาศนะครับ โลกสามสามารถทำเผ่า วี สี่ ได้ ก็จะมาทำเร็วๆเร็วๆให้ถึงเวลพันห้า ครับ พันห้าร้อยอ่ะ พันห้าร้อย มาโลกสามได้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกวิธีการทำ วี สี่ ก่อน นะครับ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดครับ ไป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 ครับ ไปเรื่อยๆเลย หรือจะเดินไปก็ได้นะครับใครที่มีผลพา เออ เจ้าทะเลเหรอ เจ้าทะเลเหรออ้าวทำไมเสียงเหมือนเจ้าทะเลเลย หรือหรือแมกมาเจ้าทะเลแมกมา น่าจะไม่ มาผิดเกาะอีกแล้ว เฮา โอ้ย มาผิดเกาะอีกแล้วนะครับโอ้ยเราต้องไปเกาะเดิมอะ เดินกลับไปเกาะไก่ โอ้ ไปเกาะจี อ่ำต่อแคนดี้ก็ต้องคุณเรื่อง ต่อคือรู้เนี่ยครับผมแล้วต้องไปเกาะ โอ้ยากจังเลย อี พี เนี่ย อี พี สองยากมาก วะ ไปครับ ไปกันครับ ไปต่อเรื่อยๆเลย ใครสามารถใครใครที่ใครอยากให้ผมเล่นอะไรคนเม้นมาได้นะครับ เม้นมาได้เลย ตอนจบผมจะเทโคตรๆเลยครับ ตอนจบนี่ผมจะพาไปไล่ผมจะพาไปล่าค่าหัว คอมโบผลพากับหมัดมังกรมีหนึ่ง อี พี สามครับ อี พี สาม ขอเงียบไปนึงนะ ขอใช้สมาธิในการขับเรือก่อน เอาล่ะ เราจะใกล้ถึงเกาะบิ๊กมัมแล้ว อืม เดี๋ยวครบเกียวแซดผมอัปเดต โอเค อามงอเมื่อเดินมา แบบตอนที่เฮ้มจับลูกก็ต่อเต็มที่รู้สิ่งนั้นเลยจากแกมโลกเด็กตัวเจียนักเดินเสร็จยอมหยับงามมิไรเอาเขาอ่านมามามาเด็ดแต่สาว เอามาคัดคัดคัดเฮ้ ใกล้จะถึงแล้วครับเกาะแคนดี้ เดี๋ยวเขาเปิดล่ามพักก่อน เอ้ยเจ้าทะเลอีกแล้ว เว้ยเจ้าทะเลเกิดตอนนี้ไม่ไปตีหรอก ไปไปครับ ไปต่อครับกันใกล้ถึงแล้ว จะได้ถึงเกาะแคนดี้โซคลิงบุกนะครับ ยอดงามงามมิไล ห้องคอคัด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 สาว ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกห้าสิบเมตร โอ้ย เจ็บหนึ่งแตก หมัดมังกรนี่คอมโบกับผลพาในแดงมาก นะครับ เราไปต่อครับไปต่อ เอาเลยเลยครับ ไม่ต้องแปลงร่างหรอก ไปครับไปครับ อืม ใกล้ถึงแล้ว ห้าสิบเมตรบิ๊กบัมเกิดไหมขอดู โอ้ย ไม่เกิด จบ อี พี สองจบแบบโคตรเท่ สวยครับไม่บอกครับหรอ ถ้าบอกครับ หรอ